คุณปุ้นเป็นหนึ่งในสองคนที่กำลังนั่งดูทีวีในคืนวันนั้นอยู่ในภาพเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับผมจะนอนอยู่ครับที่มีผ้าห่มอยู่ครับจากในกล้อง
อ๋อนอนอยู่ตรงนั้น
ส่วนตัวแฟนผมจะเป็นคนนั่งอยู่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะแล้วยังไงเรารู้สึกยังไงเนี่ยพอมันปูมขึ้นมาอย่างนั้นแล้วก็มันดับไปเลยมันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับเราคะตอนนั้นนะคะ
ตอนแรกตกใจครับคือมันไม่มีสัญญาณอะไรบอกก่อนหน้านี้เลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นตอนแรก ไม่รู้เลยคิดไม่ออกเลยตอนแรกหม้อแปลงระเบิดหรือเปล่าเครื่องบินตกใส่หรือเปล่าเพราะว่าแถวนั้นอยู่ใกล้สนามบินใช่ไหมครับก็ตกใจครับตอนแรกก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคือเวลาเราเห็นเนี่ยภาพมันเหมือนมันสั่นสะเทือนแล้วมันก็ดับไปมืดนะแต่ว่าจริงๆนะเราสองคนเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกถึงแบบมันไม่ได้ระเบิดขนาดนั้นใช่ไหมมันเป็นยังไงคะบ้านเราสภาพเป็นยังไงคะหลังจากเกิดเหตุระเบิดแล้ว
เอ่อ เอ่ อ ตอนระเบิดเนี่ยครับก็คือไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยทีเดียวนะครับมันพอแต่พอรู้ตัวเนี่ยแล้วพอจะขยับทำอะไรเนี่ยเศษกระจกมันหล่นอยู่เต็มพื้นเลยครับก็คือผมเองได้ยืนเข้าไปด้วยแต่โชคดีที่ไม่ได้โดนกระจก
อย่างเงี้ย ค่ะ อ๋อ
ตำเท้าอะครับด้วยความตกใจก็ยืนขึ้นมาก่อนจะรีบเปิดไฟหาว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ตกใจครับแต่ตัวแฟนเนี่ยเจ็บนิดหน่อย
แล้ว อ๋อ อ๋อมีบาดเจ็บด้วยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับมีกระจกเศษกระจกบาดนิดหน่อย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
และนี่คือสภาพบ้านของคุณปุ้นเลยใช่ไหมหลังจากที่เกิดเหตุเราก็สำรวจสภาพบ้านก็มีกระจกแตกแบบนี้นะแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
และนี่คือความเสียหายหลังจากที่สำรวจความเสียหายแล้วทำยังไงต่อไปคะวันนั้นอ่ะ
หลังจากวันนั้นเนี่ยคืออย่างแรกเลยคือพยายามเก็บของมีค่าอะไรที่พอจะเก็บขึ้นได้เพราะว่ารถยนต์ยังใช้ได้ครับก็เก็บใส่รถใส่รถใส่รถแล้วก็ขับออกมาก่อนนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เผื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกน่าจะประมาณเหตุระเบิดประมาณตี 3ใช่ไหมครับผมน่าจะขับออกประมาณตี
ค่ะ
4กว่าๆเกือบตี 5เนี่ยขับรถออกมาก่อนตั้งสติข้างนอกก่อน
อ๋อ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นพออยู่ข้างนอกสักพักหนึ่งเริ่มเช้าก็พยายามจะหาที่อยู่
อืม ค่ะ
ชั่วคราวแล้ว
อ๋อก็คือเราตั้งสติได้ก่อนแล้วว่าอยู่ในบ้านต่อไปไม่ปลอดภัยแน่ต้องออกไปก่อนใช่ไหมออกไปตอนตีสี่เลยใช่ไหมคะแล้วตอนนี้กลับมาอยู่ในบ้านแล้วยังคะ
นะครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้อง ยังอยู่ไม่ได้เลยครับบ้าน
อ๋อ
ประตูกระจกทุกทุกทุกอย่างในบ้านเสียหายหมดอยู่ไม่ได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ
อยู่ไม่ได้
เจ้าของหมู่บ้านเจ้าของโครงการเนี่ยมีการติดต่อมาเพื่อจะช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ในช่วงเช้าสายๆวันนั้นนะครับก็ส่ง
ค่ะ
SMS มาบอกลูกบ้านทุกคนนะครับว่าใครต้องการที่พักอาศัยเนี่ยก็ให้ติดต่อไปเขาจะจัดหาโรงแรมให้ซึ่งตอนนี้ก็อยู่โรงแรมที่ทางโครงการเนี่ยช่วยจัดหาให้ครับ
อ๋อ อืม
อยู่มา 3 คืนแล้วครับตอนนี้
อ๋อ อ๋อค่ะก็อยู่มาตั้งแต่วันจันทร์เนาะจันทร์อังคารพุธพฤหัสวันนี้ก็ยังอยู่โรงแรมที่โครงการศุภาลัยจัดหาให้นะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะดูกันและคุณปุ้นเป็นหนึ่งในคนที่ไปลงชื่อถามหาความรับผิดชอบการเยียวยายังไงยังคะไปแจ้งความได้ยังคะ
ตอนนี้ทางโครงการรวบรวมทุกคนในหมู่บ้านแจ้งความพร้อมกันแล้วครับมีการส่งเอกสารแล้วแจ้งเรื่องความเสียหายแล้วครับ
อ่า โอเค ค่ะ ค่ะ